สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำช็อกโกแลต piece of heart by เชฟนนท์กันนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราร่อนแป้ง แล้วก็นำไข่แดงใส่ลงไปนะคะ เราก็จะนำช็อกโกแลตที่เราละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่ในตัวแป้ง ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้แล้วก็จะมาตีไข่ขาวกัน เราจะเริ่มตีไข่ขาว จนเป็นฟองหยาบก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำครีมออฟทาท่าใส่ลงไป เมื่อเราสังเกตว่าเป็นฟองละเอียดแล้ว เราก็จะนำน้ำตาลทรายป่นนะคะ ใส่ลงไป ทยอยใส่สามครั้งนะคะ เราก็จะตีจนตั้งยอดเป็นยอดอ่อนนะคะ สังเกตว่าจะเริ่มมีริ้วขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะหยุดเครื่องไว้ จากนั้นเราก็จะนำในส่วนของไข่ขาวมาผสมกับในส่วนแรกที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะแบ่งไข่ขาวออกเป็นสองส่วน จะสังเกตว่าวันนี้เราจะใช้เป็นยอดอ่อนนะคะ เราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ทำจนกระทั่งหมดในส่วนของไข่ขาว ในขั้นตอนนี้เราจะคนอย่างเบามือนะคะ ค่อยๆตะล่อมให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เมื่อเราสังเกตเห็นว่าเขาเริ่มที่จะเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมพิมพ์ที่กรุกระดาษไขไว้ จากนั้นเราก็จะนำมาเทใส่พิมพ์นะคะ วันนี้เราจะใช้วิธีการอบโดยการรองน้ำนะคะ เราก็จะนำถาด แล้วก็ใส่น้ำสูงประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วก็นำเนื้อเค้กเข้าไปวางในถาดนั้น จากนั้นเราก็จะนำเข้าอบที่ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา สามสิบ นาทีนะคะ ให้สังเกตเตาของแต่ละบ้านเอาเองนะคะ หลังจากที่สุกแล้วเราก็จะพักเขาไว้จนกระทั่งเขาเย็นตัวลง จากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำราดเนื้อเค้กกันนะคะ เราก็จะตั้งวิปครีมให้ร้อนก่อนนะคะ จากนั้นก็ให้นำไข่แดงนะคะ หนึ่งฟอง แล้วก็ส่วนของไข่ขาวนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายป่นนะคะ เราก็จะใช้วิธีการคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็จะใส่ในส่วนของนมข้นจืดนะคะ เราก็จะคนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดนะคะ เมื่อสังเกตว่าน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ ให้เราตักในส่วนของวิปครีมที่เราได้อุ่นร้อนไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไป ปริมาณตามสูตรที่ให้ไว้เลยนะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเราก็จะนำวิปครีมนะคะ ไปตั้งไฟอีกครั้งหนึ่ง เพื่อละลายช็อกโกแลต เมื่อเราเห็นว่าวิปครีมเริ่มมีความร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้ลงไป คนให้ช็อกโกแลตละลายให้หมดนะคะ เมื่อในส่วนของวิปครีมและช็อกโกแลตละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำช็อกโกแลตในส่วนนี้ไปผสมกับส่วนแรก สองช้อนนะคะ จากนั้นเราก็คนในส่วนของไข่แดงให้เข้ากันนะคะ เมื่อสังเกตว่าในส่วนของไข่แดงเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำในส่วนของไข่แดงนะคะ เทกลับไปที่หม้อของช็อกโกแลต วันนี้เราได้เตรียมในส่วนของน้ำร้อนไว้แล้วนะคะ เราก็จะนำหม้อไปตุ๋นในน้ำร้อนนี้ ให้เราคนไปเรื่อยๆนะคะ คนจนกระทั่งช็อกโกแลตและวิปครีมมีความข้น เมื่อเขาเริ่มข้นแล้วเขาจะขึ้นเป็นรอยตะกร้อนะคะ จากนั้นเราก็จะนำขึ้นจากเตาแล้วก็มาคนเพื่อคลายความร้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นำไปราดบนเนื้อเค้กได้เลยนะคะ ครั้งแรกเราจะราดประมาณหนึ่งส่วนสามของตัวน้ำซอสนะคะ ราดให้ทั่วเนื้อเค้กแล้วนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็นำซอสเข้าไปแช่ด้วย เมื่อผ่าน ยี่สิบ นาทีไปแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมาราดอีกครั้งหนึ่ง จะสังเกตเห็นว่าซอสก็จะเริ่มข้นขึ้นนะคะ ในครั้งนี้เราก็จะราดซอสจนกระทั่งหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งประมาณ สอง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ หลังจากเราแช่ตู้เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำผงโกโก้นะคะ มาโรยให้ทั่วเนื้อเค้ก ก็จะนำแผ่นทองนะคะ มาแปะบนเนื้อเค้ก ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการทำช็อกโกแลต Piece of Heart by เชฟนนท์นะคะ จากนั้นเราก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยสามารถสอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mameaw Mixers ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ